อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนเราโดยเฉพาะอย่างวัยรุ่น หรือวัยทำงานเนี่ยเราไม่ควรที่จะมาอดอาหาร โดยหวังที่จะให้มีรูปร่างที่เหมาะสม หรือว่ารูปร่างสมส่วนหรือผอม หรือว่าหุ่นนางแบบอะไรก็ตามเนี่ยและที่สำคัญอาหารเนี่ยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพก็คือว่าผักและผลไม้ ซึ่งมีประกอบด้วยสารต่างๆ ที่มีคุณประโยชน์เช่น วิตามิน เกลือแร่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารที่ต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักเมืองไทยเราเนี่ยมีมากมายหลายชนิดนะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะฮะของต่างประเทศเป็นจำนวนมาก แต่ละวันเนี่ยเราต้องถามตัวเองว่าวันนี้เราทานผักและผลไม้แค่ไหน เราทานผักผลไม้หรือยัง แล้วก็วิธีที่ทำให้ท่านทานอาหารอย่างปลอดภัยคือว่าต้องเลือกผักและผลไม้ที่สะอาดนะครับ แล้วก็พยายามทำความสะอาดโดยการล้างก่อนที่จะมารับประทาน ปัจจุบันนี้สารพิษต่างๆ มีตกค้างมาก ขอให้เราต้องเลือกในการบริโภคให้เหมาะสมด้วยนะครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องทานอาหาร ทานข้าว ทานผัก ทานผลไม้ ทานอาหารเนื้ออาหารอะไรพวกนี้ทุกอย่างครับ เย็นเราก็จะลดน้ำตาลลดแป้งลงหน่อย กลางวันก็เต็มที่ เช้ากับกลางวันเต็มที่ แต่เย็นก็จะลดนิดนึง แต่ก็ทานให้พอเพียง อย่าอด อย่าอดนะอดเดี๋ยวหิว เดี๋ยวเดี๋ยวโทรม พี่ว่าควรจะทานผักและผลไม้นะครับ เพราะว่าผลไม้บ้านเราวิเศษที่สุดในโลกไม่มีผลไม้ชาติไหนเท่ากับบ้านเราอีกแล้ว ผักบ้านเราก็ปลอดสารพิษแล้วก็อร่อย แล้วก็ทานได้เลยนะครับล้างๆแล้วก็ทานได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างทานได้หมดของบ้านเราดีที่สุดครับ เป็นคนอารมณ์ดีครับ เป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ไม่คิดมาก มีอะไรก็วีดบุ้มจบแค่นั้นเอง แล้วก็แล้วก็ไม่คิดเพราะกลัวแก่นะฮะแล้วก็ทานอาหารให้เป็นเวลาทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะเท่านั้นเอง ไม่สูบบุหรี่